เชื่อเถอะไม่ว่าจะสร้างแบรนด์หรือทำธุรกิจอะไร ไม่ใช่แค่ทำในสิ่งที่เราชอบ แต่เราต้องรู้ด้วยว่าใครกันแน่ที่จะชอบแบรนด์เราหรือธุรกิจเรา เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะสนใจในแบรนด์หรือธุรกิจเรา ดังนั้นเราต้องกำหนดกลุ่มคนที่จะชอบเราให้ได้ ไม่งั้นเราจะได้รายได้มาจากไหน เหมือนคำกล่าวที่ว่ากลยุทธ์ที่ชนะใจมีเพียงหนึ่งเดียว คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน และส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ตรงใจพวกเขา เพราะการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ช่วยให้แบรนด์เข้าใจความต้องการ พฤติกรรม และปัญหาของลูกค้าทำให้สามารถสร้างหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ตอบโจทย์ได้จริง ดูได้จากแบรนด์ Oatly ที่ไม่ได้ขายทุกคน Oatly มุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะคนที่มองหาทางเลือกแทนนมวัว แบรนด์นำเสนอผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวโอ๊ตที่ไม่เพียงดีต่อสุขภาพ แต่ยังเน้นความยั่งยืน และลดผลกระทบต่อโลกทำให้ Oatly กลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมในกลุ่มเป้าหมายนี้ แล้วเราล่ะ สร้างแบรนด์หรือทำธุรกิจโดยลืมดูกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า มาเรียนรู้การสร้างแบรนด์อย่างแท้จริง ก่อนจะสายเกินไป เพราะการสร้างแบรนด์ผิดจุดธุรกิจของเราอาจจะพังได้ สนใจ inbox มาได้เลยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ